สำหรับในการเลือกของนะครับที่จะนำมาจัดกระเช้านะครับเพื่อที่จะใช้สำหรับอวยพรให้กับผู้ใหญ่นะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าในปีใหม่นี้นะครับก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยนะครับนั่นก็คือว่าจำนวนของนะครับจริงๆเนี่ยเรานิยมให้เป็นเลข5นะครับเพราะว่าเลข5นั้นเป็นตัวแทนนะครับของธาตุทั้ง5นะครับในหลักของฮวงจุ้ยก็คือธาตุน้ำไม้ไฟดินทองนะครับเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับส่วนผลไม้นะครับที่นิยมใช้นะครับในเรื่องของการอวยพรนั้นนะครับก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มนะครับก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะกับช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับเพราะสีส้มเนี่ยเปรียบเสมือนสีของทองนะครับแล้วก็เป็นความหมายที่บ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งองุ่นนะครับซึ่งเป็นผลไม้ที่มีความหมายนะครับของการงอกเงยนะครับโชคลาภเงินทองนะครับการค้าขายที่มีกำไรนะครับหรือทับทิมนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลไม้มงคลของจีนนะครับเพราะว่าเวลาใครที่มีเคราะห์เนี่ยก็จะเอาใบทับทิมไปประไปพรมตามร่างกายหรือผลของทับทิมเองนะครับซึ่งมีสีแดงสดเป็นสีมงคลและยังให้ความหมายนะครับถึงในเรื่องของการมีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยนะครับหรือลักษณะของสาหร่ายนะครับก็เป็นสิ่งที่นิยมมอบให้กันนะครับในช่วงปีใหม่นะครับเพราะว่าสาหร่ายเนี่ยเราเรียกว่าฮวกไช้นะครับมีความหมายถึงการมีโชคลาภมีเงินทองตลอดทั้งปีและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นนะครับก็คือการให้เส้นหมี่นะครับเพราะเส้นหมี่เส้นยาวๆเนี่ยนะครับมีความหมายถึงการมีอายุยืนยาวแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการจัดกระเช้ามงคลนะครับเพื่อจะมอบแล้วก็อวยพรให้กับผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดมงคลที่จะช่วยเสริมความเฮงให้กับคุณนะครับอย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับและในโอกาสตรุษจีนปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีนี้เลยครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ